สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนนาพาเลาะTaiwanนะคะวันนี้นะคะแอนก็จะพาทุกคนมาทำกะเพราไก่ค่ะซึ่งเป็นอาหารง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนไทยแต่ว่าสำหรับคนไต้หวันแล้วเป็นอาหารที่แบบ Amazing มากๆเลยนะคะทุกคนซึ่งคนไต้หวันเนี่ยเขาชอบกะเพราไก่มากเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะวันนี้แอนก็เลยจะพาทุกคนมาทำกะเพราไก่กันสอนคนไต้หวันไปด้วยแล้วก็สอนคนไทยไปด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเดี๋ยวแอนจะพูดเป็น2ซับแล้วกันนะคะเป็นซับของไทยแล้วก็ซับของไต้หวันด้วยนะคะเผื่อคนไต้หวันเขาจะได้มาหัดทำกะเพราไก่กับแอนค่ะ你好，大家好，今天我要煮กะเพรา鸡啊，กะเพรา鸡看起来有没有很好吃？哇！กะเพรา鸡那么很简单哦，如果谁要学，可以跟我去看哦。Let's go！อันดับ เปิดแก๊สก่อน ลืมเปิดแก๊ส เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะคะเปิดไฟค่ะแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ แอนนาครัวบ้านๆค่ะทุกคน คนน้อยๆของแอนเดี๋ยวแอนจะเปิด เครื่องดูดอากาศก่อนนะคะ มันก็จะเสียงดังๆหน่อยนะคะทุกคน เทน้ำมันลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วย พริกกระเทียมนะคะ这个是辣椒跟蒜头炒一炒。แล้วก็ใส่ไก่ที่แอนสับลงไปนะคะทุกคน ก็ผัด 这个是鸡肉我切切小小，要切小小比较好炒。ต้องผัดให้มัน สุกๆก่อนนะคะทุกคน ผัดให้มันสุกได้ประมาณสัก 50% ค่ะ แล้วเราค่อยใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะทุกคน这个叫น้ำมันหอย哦。可是如果你们没有，你们可以加酱油膏。เอาแอนลืมใส่อันนี้ลงไปค่ะ ใส่แครอทลงไป ผัดแครอทให้สุกด้วยนะคะทุกคน 然后要加红萝卜，红萝卜要炒给它熟。แอนจะใส่ซอสดำลงไปด้วยนะคะทุกคนนิดนึง เพื่อเป็นสีสันค่ะ这个是酱油黑黑的，不知道你们怎么讲。ใส่ชูรสน้อยนึงค่ะ แอนจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคน เพื่อความกลมกล่อม ตอนแรกเนี่ยแอนจะผัดแห้งๆก่อนนะคะ เนี่ยกระทะเริ่มจะไหม้แล้วเดี๋ยวแอนใส่เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะทุกคน 加一点水。
อร่อยค่ะ พอดีมัน เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึงนะคะเพิ่มความนัว จะได้นัวๆค่ะ นี่พระเอกของเราค่ะ然后加打抛啊，打抛叶。这个本来是泰国叫กะเพรา不是打抛，你们念不对。คือคนไต้หวันนะคะ ทุกคนเขาจะไม่เรียกกะเพราเหมือนบ้านเรานะคะ คือ สำเนียงเขาจะออกเป็นตะเภาค่ะทุกคนตาเภาอะไรอย่างเงี้ย ตาเภาจีก็คือกะเพราไก่ค่ะทุกคน ถ้าเป็นตาเภาจูก็คือกะเพราหมูค่ะ แอนขอชิมแป๊บ ชิมดูก่อน อร่อยค่ะ อร่อยมาก จัดเสิร์ฟเลยจ้า น่ารัก วันนี้กะเพราของแอนจะแบบ แห้งๆนิดนึงนะคะ จะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ แต่แบบนี้อร่อยค่ะ ชอบแบบนี้ โอเค เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวค่ะกะเพราไก่อาหารยอดนิยมของคนไต้หวันนะคะ คนไต้หวันชอบมากเลยค่ะกะเพราไก่แอนก็เลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะเผื่อคนไต้หวันเขาจะได้หัดทำนะคะ这个是打拋雞，有没有？有没有看起来有没有很好吃？你们可以煮，很简单。บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ。